แล้วแล้วตอนที่น้องแหนมอ่ะ เริ่มมีปัญหาผมร่วงแล้วบางลงเงี้ยมันมีมันเป็นปัญหาชีวิตของเรายังไงบ้าง
ก็ อาย
อาย ก็ต้องอายอะเนาะ
ใช่ ไม่กล้าออกไปไหนอะ
ไม่อยากออกไปไหน
ใช่
แล้วเพื่อนๆเราที่แบบว่าเราตอนนั้นเราเรียนอยู่เพื่อนก็รู้จักเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆเห็นเราผมบางลง
ใช่ เขาก็ล้อค่ะ
ล้อเลยไหม
ล้อ
ล้อเหรอ ล้อ
ล้อว่า หัวโปก หัวโปก เป็นฉายาไปเลยอะ
เออ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปัทมา ลุงวิสัยนะคะ ตอนนี้เรียนที่โรงเรียนธนบุรีรักการบริบาลค่ะ
จากเดิมที่เคยผมหนาๆ
ค่ะ
แล้วก็ค่อนแล้วก็ร่วงค่อยๆร่วงหรือว่ามันมาถึงก็ร่วงรุนแรงเลยครับ
มันค่อยๆร่วง ค่อยๆร่วงมาเรื่อยๆค่ะ
ตลอดระยะเวลากี่ปีที่น้องแหนมเล่าให้พี่ป๋องฟังคือสามปี
ใช่ค่ะ
ที่ร่วงมาเรื่อยๆแล้วก็เราก็หาวิธีรักษามาเรื่อยๆด้วยไปรักษายังไงบ้าง
แม่ก็เลยแนะนำไปหาหมอ
อ่า
ก็เลยไป
ตอนนั้นที่คลินิกที่ก็คืออยู่ที่กาฬสินธุ์เนาะไปหาคุณหมอได้อะไรมาบ้างฮะได้ยา
ใช่ ได้ยา ยาสระยาทา
ยาเป็นยาอะไรเอ่ย
ยากิน
อ่าแล้วเริ่มพอเริ่มกินเริ่มทาแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ขึ้นค่ะ พอหยุด หยุดใช้ยาก็ร่วงเหมือนเดิมค่ะ
เออตอนนั้นกินยาอยู่นานไหมฮะ
ตอนนั้นกินอยู่สองเดือนสามเดือน
สองสามเดือนก็คือเริ่มละเริ่มเห็นผลแล้วว่าผมหยุดร่วงผมเริ่มขึ้นใหม่คือตอนนั้นที่หยุดยาเพราะเพราะอะไรเอ่ย
<laughs> ไม่ค่อยมีค่าใช้จ่าย
อ๋อคือมันแพงว่างั้นเถอะ
ใช่
เดือนหนึ่งตั้งหลายพันแล้วหลังจากที่ใช้ฮาวิล่าหยุดร่วงไหม
หยุดค่ะ
เออคือคือเราเราต้องเล่าให้ให้ฟังก่อนว่าน้องแหนมเนี่ย จากรูปคือผมบางแต่ว่าพี่บอกไม่รู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยแบบเราสระผมร่วงเยอะไหมหรือว่ามันร่วงตอนไหนเยอะ
ร่วงตอนสระค่ะ
ๆตอนสระร่วงเยอะ
ค่ะ
เออแล้วพอใช้ Havilah Shampoo เริ่มใช้ประมาณกี่กี่วันหรือกี่สัปดาห์ครับที่เริ่มเห็นว่า
สอง เริ่มใช้สองอาทิตย์มันก็ไม่ร่วงแล้วค่ะ
อ่าร่วงน้อยลงชัดเจน
ประมาณหนึ่งเดือนมันก็ไม่ร่วงเลยค่ะ
อ่าครับผมแล้วก็เริ่มมีลูกผมใหม่ล่ะเราเริ่ม
ใช่ ลูกผมใหม่เพื่อนก็ทักขึ้นบ่อยๆว่า เฮ้ ผมดำขึ้นนะเนี่ย
อ่าหลังจากใช้ฮาวิล่า ผลลัพธ์เกิดแล้วฉันตอนนี้ผมฉันขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนๆเห็นเราเปลี่ยนแปลงกลับมาอย่างนี้แล้วเขาเป็นไงบ้าง
เขาก็ดีใจด้วย
ใช่ไหมเลิกล้อเราแล้ว
ใช่
เออดีใจจังเลยฮะอันนี้ดีใจมากๆเลยนะคือแบบเวลาลูกค้าเนี่ยเวลาเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าสิ่งหนึ่งที่พี่หวังได้คือพลังดีๆกลับมาเนี่ยแหละว่าเห็นไหมว่าเรา
ใช่
ใช่ไหมเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาช่วยเขาได้ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องแหนมมากๆเดี๋ยวพี่ป๋องจะขออนุญาตน้องแหนมนะครับว่าใครที่สงสัยอยากจะคุยกับน้องแหนมอยากจะ inbox เข้าไปได้นะฮะน้องแหนมยินดีนะครับเพราะว่าน้องแหนมอยากช่วยคนอื่นๆต่อๆกันไปด้วยแหละ
ค่ะ